เป็นยังไง
ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมาได้เหมือนหรือเปล่าเนาะ
อ๋อ
หลวงพ่อเดิมทำไม
การแข่งขันจะเริ่มขึ้น
ที่สอง ได้ท้ายว่าลูกสวรรค์หนุ่มหัวจกเหลือนี้ไม่ธรรมดาจากสถานไปเรียนอยู่เชียงใหม่แต่ว่าช่วงนี้เรียนหนักเรียนอยู่ที่ล่วงหน้านี้สองอาทิตย์เลยเรียกว่าดูว่าจะทำอะไรได้หรือไม่
แรงมาแรงสู้เหลือเกินในเที่ยวนี้เมื่อดูว่าไล่บนไล่บี้ไล่จี้สุพรรณบุรีหนุ่ม
สุพรรณอีกหนึ่งเรือแล้วแล้วก็หนีแล้วก็หนีหนีหนีเข้า
เส้นชัย ตามไปด้วย
ยุทธนาโตลานนท์และก็ทางด้านอาทิตย์จุดเครือครับจากนครราชสีมา
อาทิตย์จุเสือ
ทิ้งนครศรีธรรมราชครับแจกให้ยังไม่ถึง
เรือดีเมืองสามออกจากแม่ฮ่องสอนครับ เพราะว่าฝีพายถือว่า
ทางด้าน แม่ฮ่องสอนครับดูได้ว่าความเก๋าของทางด้านพุทธรักษาที่คือวันนี้จับคู่กับคู่หูคู่เก๋าในนามของทิพพรพิทักษ์เผ่าไทยจะเป็นเหรียญทองให้กับทางด้านแม่ฮ่องสอนตลอดกาลและน้ำเธอหรือไม่แล้วก็หนีเข้าเส้นชัย
ชัย ตามไปด้วยสระบุรี
ตามด้วยสระบุรี
เข้าเส้นชัยครับ อีกหนึ่งลำครับเรือเบอร์สี่นครราชสีมาครับสาวโคราช หยิบเหรียญทองแดงไปครับ
คู่แข่งที่ พลังเยอะกว่าเราไม่มาครับ
ครับ พอใจกับผลงานมากน้อยแค่ไหนครับคิดว่าจะทำได้ดีกว่านี้ไหม
พอใจระดับหนึ่งครับ ก็จะทำให้ดีกว่านี้ในการต่อไปครับ
เหรียญนี้มอบให้ใครเป็นพิเศษไหมฮะ
เพราะให้แม่ครับ แม่กับโค้ชครับ เพราะว่าไปไปด้วยกันทุกสนามแต่ไม่เคยได้เหรียญทองอย่างเงี้ยครับ
<laughs>